สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับนะ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์ 8 โกสต์นะครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่า 1 เกียร์ 8 โกสต์ก็ได้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่เพื่อนๆทุกคนนะครับ พาลุงป้าน้าอาทุกท่านเนี่ย มากันที่เมืองร้างนะครับ บอกเลยว่า เป็นเมืองร้างเลยอ่ะ คือแบบน่ากลัวมากแล้วมีประวัติความเป็นมาหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีคนงานนะครับ นอนไหลตายนะครับ ซึ่งคนงานที่มาทำก็เป็นคนงานแบบมาจากภาคทางโซนอีสานนะครับ ซึ่งเขาจะมีความเชื่อเรื่องกับผีแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็จะมีแบบตกตึกตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ซึ่งที่เนี่ยนะครับสร้างยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มีแบบประวัติหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีคนมาผูกคอเสียชีวิต มีคนมาเสพยาแล้วก็ เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สิ่งที่หลัก ๆ ที่เฮี้ยนๆเลยก็คือนอนไหลตายนะครับนะ ซึ่งด้านในเนี่ยที่ผมจะพาพี่เพื่อนทุกคนเข้าไปเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ย จะไม่มีใครย่างกายเข้ามาที่ในที่นี้เลยนะครับ ก็มีแต่คนบ้าอย่างพวกผมนี่แหละ ที่มาล่าท้าผีกันนี่แหละที่เข้ามากันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เจอผี <laughs> อาจจะเจอพวกดักตีหัวเอานะครับนะโอเคนะครับนะก็ ขำขันนะครับนะ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปสำรวจนะครับนะ เดินเข้าไปเลยนะครับนะ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับนะ ก็เดี๋ยวสำรวจไปนะครับ เดี๋ยวไปจุดตรงที่เขาบอกว่ามีคนเนี่ย นอนไหลตายเสียชีวิตนะครับ แล้วมีแบบผู้หญิงชุดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกันนะครับไป ไปคุณผู้ชม โอ้โห ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ บอกเลยครับว่า เฮ้ยเดี๋ยว อะไรขาวๆวะ โอ้ตาลาย กระสอบ จะบ้าไปแล้ว คือ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ปอเนี่ยราตรี13นะครับ บอกกับผมว่า มีเพจผีจากประเทศมาเลเซียมา เฮ้ย เดี๋ยว ใครวะ เฮ้ย คนปะวะ คือมีเพจผี จากประเทศมาเลเซียมานะครับ มาเจอผู้หญิงชุดแดงตรงที่นี่แหละนะครับ ก็เลย เฮ้ยเฮียอะไรวะดำๆหมา โอ้โห เฮ้ย เจอผู้หญิงชุดแดงที่นี่นะ เผ่นกระเจิงเลยกลับประเทศไปเลยนะครับทุกคน แต่ทีนี้ กูจะหาก่อนว่าตึกไหนวะ โห เฮ้ย นี่มันกองศาลเจ้านี่หว่า ศาลพระภูมินี่หว่าเนี่ย อุ้ย มันหลอนจังวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันเหมือนกับ ตึกมันซ่อนอยู่ในป่า มันหาทางเข้าไม่เจอแล้วทุกคน แล้วตรงนี้เราสร้างยังไม่เสร็จนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวเราจะหาทางเข้าไปสำรวจด้านในก่อนนะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย นี่มันสุดทางเหรอเนี่ย โอ้ย ต้นกระถินนะ ใครอยากตำส้มตำนะครับ มา กระถินอ่อนๆเลย โอ้ กูยังจะมาคิดเรื่องกินอีกเนาะ เฮ้ย เหี้ย เดี๋ยว ทุกคน มันเหมือนมีหน้าคนโผล่มาแล้ววุบไปตรงเนี้ย เฮ้ย ขนลุก เฮ้ย ขนลุกจริงๆว่ะ มันมีหน้าคนโผล่มาตรงเนี้ย แล้วก็พุบกลับไป เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย มันมีทางเข้าไปสำรวจปะวะ โอ้โห กูจะได้กลับออกมาไหมวะเนี่ย ไอ้เหลือมฆ่าไปกินก่อนละมั้ง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว มันเหมือนมัน เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทุกคน มันมีทางขึ้นเปล่าวะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีหน้าคนโผล่มา โห แล้วดู ต้องบุกป่าเข้ามา ทุกคนคิดดูดิ โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันหลอนจังวะ เห็นคือเห็น เจอคือเจอนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ทุกคน เฮ้ย เงาใครวะ เชี่ย ใครอะ เฮ้ย มันมีเงาตรงบริเวณนี้ทุกคน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูเห็นอะไรแล้ว ทุกคน ทุกคนครับ เชี่ย ต้นไทร แล้วเมื่อกี้เงา อุ้ย ขนลุก โอ้ย แล้วดูต้น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันเหมือนมีใครไปผูกเชือกอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ย โอ้ย สูงมากเลยทุกคน โห แล้วกูเข้ามาทำอะไรในนี้วะเนี่ย ถ้ากูเป็นอะไรไป จะมีใครรู้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันเห็นเชือกไหม เฮ้ย เฮ้ย มันมีเสียงผู้หญิงว่ะ โห คุณผู้ชมครับดู เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ใครวะ โอ้โห เฮ้ย ดูนะคุณผู้ชม เสียงมาตลอดเลย เฮ้ย แต่ผมไม่กล้าว่ะ คือ รู้สึกว่า มันค่อนข้างจะอันตรายนะทุกคนนะ เฮ้ย มันมีเสียงอะไรตุ๊บตุ๊บตุ๊บแถวเนี้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เงาใครวะ ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเหมือนมีเงาตรงนั้นนะ เป็นเงาเลย เงาเลยทุกคน เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนทุกคน อันตรายมากว่ะ เฮ้ย โคตรอันตรายเลยทุกคน อันตรายทั้งคน อันตรายทั้งผี ทั้งสัตว์เลื้อยคลานเลยเนี่ย ผมไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอเนี่ย เจอสถานที่แบบนี้ทุกคน โอ้ เฮ้ย เฮ้ย แม่งสุดว่ะ อย่างนี้คือแบบต้องมานอนสักคืนดีกว่าไหมอย่างเงี้ย ฝนตกก็ไม่ต้องโดนด้วย เพราะว่ามันมีที่กันฝน ผีผู้หญิง อยู่ไหม ไอ้ที่ทำคนงานไหลตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน โอ้ย หลอนว่ะ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง บอกเลย โห เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ นก เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ยทุกคน ทุกคน ตั้งใจฟังดีๆนะครับ มันเหมือนมีเสียง ครางเบาๆ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไร อะไรอะ เฮ้ยมันเหมือนมีอะไรมาจับหลังผมอะเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคน งูปะวะ เฮ้ยเมื่อกี้ ผม ขนาดกำลังพูดกับกล้องอยู่อะ รู้สึกเหมือนมีอะไรมาลูบหลังผมจริงๆเฮ้ย เฮ้ยท่าไม่ดีแล้วทุกคน เฮ้ย ผมว่าลุยเดี่ยวนี่มันไม่ไหวแล้วว่ะ ขนลุกขนลุก เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมต้องไปกอกล้องดูนะ มันรู้สึกเหมือนมีใครมาจับหลังผมจริงๆอ่ะ โอ้ เฮ้ยไหนว่าทางออก เฮ้ย ออกไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้เข้ามาไหนอะ เดี๋ยวตรงนี้ปะวะ โอ้เดี๋ยว ตั้งหลักก่อนทุกคนตั้งหลักก่อนไม่ไหวแล้ว ตั้งหลักก่อน เฮ้ย เหี้ยมือใครวะ โอ้ย เฮ้ย มือใครวะ ไอ้งูปะวะ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังคุยกับกล้องอยู่ รู้สึกมันเหมือนมีอะไรมันเลื้อยขึ้นหลังผมอะ รู้สึกเหมือนแบบ ผม มันเหมือนเป็นมือหรือเป็นงูหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ความรู้สึกมันเลื้อยขึ้นเลยอะผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าหรือต้องไปกอดูแต่เอางี้ดีกว่าผมว่า ผมรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อน กลับก่อนดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะคือแบบขออนุญาตกลับไปทำสติก่อนอาจจะพาอาสาสมัครมาสักคนก็ได้นะครับคือแบบโอ้โหมันหลอนไปหมดเลยนะครับนะโอเคครับพบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลาตี 13 นะครับ ของพี่ยุทธกับปอนะครับ ที่อาศัยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ อุ๊ย พูดไม่ถูกแล้วตอนนี้ โอเคครับ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ